หนึ่งเก้าเจ็ดชานนท์อยู่พุ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจเลือกในปีนี้นะคะ มีมาตรการป้องกันที่เข้มข้นค่ะ โดยเน้นมาตรการ New Normal นะคะ กิจกรรมนั้นก็มีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครใจนะคะ การผ่อนผัน แล้วก็การจับใบดำใบแดงค่ะ
อือหือว่าแล้วก็ไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
สองสองแปดอนุวัฒน์ห้าวัน
เชิญค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณชายไทยค่ะ ที่แสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เข้ารับการตรวจเลือกทหาร ปฏิบัติตามขั้นตอนของทางราชการอย่างครบถ้วนค่ะ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและตระหนักในความสำคัญของการมีส่วนร่วม สร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ด้วยการเป็นทหารในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตค่ะ
ซึ่งการตรวจเลือกทหารกองประจำการของกองทัพนั้นนะคะพี่ยีน มีการดำเนินการตรวจเลือกแบบผสมผสานค่ะ คือเปิดโอกาสให้มีการสมัครเป็นทหารก่อน
ค่ะ
จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะกองทัพได้ให้ความสำคัญกับการเชิญชวนให้ชายไทยสมัครใจเป็นทหาร ตั้งแต่การแก้ไขหมายเรียก การให้สิทธิ์เพิ่มคะแนนพิเศษ
อืม
การเพิ่มโอกาสในการต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพ พร้อมทั้งมีการจัดให้มีสวัสดิการต่างๆส่งผลให้ยอดผู้สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการในปีนี้นะคะ มีจำนวนมากถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหก นาย ซึ่งคิดเป็นร้อยละ
อืม
สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง เลยค่ะพี่ยิน ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ โดยในปีนี้นะคะมีการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามวัตถุประสงค์ที่กองทัพได้ตั้งไว้ค่ะ ตั้งแต่เรื่องของการบริหารการจัดการสถานที่การรักษาระยะห่างจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันและการจำกัดจำนวนคนค่ะ การคัดกรองโรค แล้วก็การตรวจเลือกที่กระชับรวดเร็วทำให้การตรวจเลือกมีความปลอดภัยไม่พบกลุ่มเสี่ยงในระหว่างการดำเนินการค่ะ
อืม และขณะนี้นะคะการตรวจเลือกทหารในปีนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ภาพรวมเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้เข้ารับการตรวจเลือกส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในกระบวนการตรวจเลือก ซึ่งเราสองคนนะคะในฐานะตัวแทนของกองทัพบก เราขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากส่วนราชการประจำจังหวัด อำเภอ เขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ ที่ให้การสนับสนุนการตรวจเลือกในทุกพื้นที่ค่ะ
ค่ะ มาถึงพื้นที่แบบนี้แล้วนะคะ เราไปฟังเสียงน้องๆค่ะ ที่สมัครเข้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกองทัพบกของเรากันค่ะ
ผมอยากเป็นทหารมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยสมัครใจมาเป็นทหารครับ เพื่อจะฝึกวินัยและรับราชการทหารครับ
ครับวันนี้มาสมัครใจเป็นทหารครับก็ส่วนตัวแม่อยากให้เป็นครับแล้วผมก็อยากเป็นด้วยครับเพราะว่าที่ผมที่ผมอยากเป็นที่ผมอยากสมัครเพราะว่า เรื่องการเรียนการศึกษาครับเพราะผมอยู่ข้างนอกผมทำงานอย่างเดียวครับผมแล้วผมก็เกเรเรียนนะครับผมคิดว่าคงเรียนไม่จบครับ ก็เลยพอทราบว่าที่นี่เขาเปิดรับโอกาสให้เราเรียนผมก็เลยสมัครเข้ามาครับ
ต้องขอขอบคุณน้องอาร์มกับน้องกิตนะคะที่สมัครใจค่ะเข้ามาเป็นน้องเล็กของกองทัพบกของเราค่ะและสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาตรวจเลือกตามหมายเรียกของทางราชการนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีหนังสือแจ้งให้มาพบเพื่อชี้แจงเหตุผลถึงความจำเป็นและพิจารณาดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการผลัด หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทัพนะคะได้นัดหมายให้มารายงานตัวเพื่อเข้าประจำการในหน่วยทหารระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศของการตรวจเลือกประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าน้องๆคนไหนนะคะ จะได้ใบดำหรือว่าใบแดงค่ะ ก็ถือได้ว่าน้องๆนั้นได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะ ในนามของข้าราชการทหารนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมาณโอกาสนี้ค่ะ
ส่วนน้องๆที่จับได้ใบแดงนะคะเราสองคนขอเป็นตัวแทนต้อนรับน้องๆเข้าสู่ครอบครัวของกองทัพบกมาเป็นน้องเล็กของกองทัพบกปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ